สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับสันขวานอีกแล้วนะครับ วันนี้สันขวานพามาที่นิคมที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือแหลมฉบังของเรานี่เองนะครับ และนี่สันขวานอยู่ที่โรงงานไทยซัมมิตแหลมฉบังออโต้พาร์ทนะครับผมวันนี้มาทำการปล่อยรถฮอนด้าอีกแล้วนะครับผมและเดี๋ยวมาดูภาพบรรยากาศกันว่าสนุกแค่ไหนครับผมไปเลยครับ ช่างก็ทำการใส่แบตเตอรี่ครับตัวนี้ ช่างทำการใส่ป้ายแดงครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับพี่1,000 โลแรกนะครับ6,000 โล 12,000 18,000ไล่ตามระยะเลยนะครับพี่เวลาพี่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เอาให้ช่างที่ร้านนะครับ ลงข้อมูลทุกครั้งนะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์เอาไว้นะพี่นะรีโมทของเรามีด้วยกันทั้งหมด 2 ฟังก์ชันครับ เห็นไหมฮะข้างล่างนะครับสตาร์ทรถข้างบนสัญญาณการขโมยครับพี่ นะครับมี 2 แบบ 5 ข้อดีขับขี่ปลอดภัยนะครับพี่ก็ ข้อ1นะครับสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับพี่ในขณะที่พี่ขี่รถนะครับ แล้วก็ใส่สายรัดคางด้วยนะครับ อันนี้ผมฝากด้วยนะครับเอาแล้วตอนนี้ช่างของเรานะครับ ก็ได้ทำการอธิบายรถนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน แล้วก็พูดในเรื่องของการ safety ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับพี่น้องชาวบ่อวินศรีราชาชลบุรีของเรานะครับ อย่าลืมนะครับขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ฝากติดตามร้านฮอนด้าเอเชียของเราด้วยครับ ขอจบที่นี้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ